สวัสดีครับพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่าน กระผมเองคุณพ่อฟรังซิสเซเวียนิรุกบนแจ่มนะครับวันนี้พ่อก็จะมาแบ่งปันและรายงาน ความเคลื่อนไหวของสังฆมณฑลเชียงใหม่ ว่าทางสังฆมณฑลเชียงใหม่เนี่ย มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ว่าเราได้ทำอะไรบ้าง หลังจากที่เราได้ปิดวัดมา ประมาณสามเดือนนะครับ เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาทุกวันนี้เราก็เปิดวัดให้สัปบุรุษเข้ามาร่วมกิจศรัทธาในวัดแล้ว ฉะนั้นงานของมิสซังหรือว่าของสังฆมณฑลเนี่ยก็จะมีการดำเนินต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉลองวัดการจัดงานต่างๆใน สัปดาห์ของเราดาโตซีเอยหรือว่างานต่างๆที่สังฆมณฑลจัดขึ้น ผมพยายามจะมานำเสนอให้กับพวกเรา ได้รับชมและได้รับฟังที่จริงเรามีกิจกรรมมากมายที่มิสซังนะครับได้ ดำเนินการไปเช่น การประชุมสงฆ์ของสังฆมณฑล การจัดสัมมนาสงฆ์ของสังฆมณฑล งานฉลองวัดที่ได้ฉลองไปแล้ว รวมถึงหน่วยงาน ของสังคมนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ กิจกรรมยุวธรรมทูตด้วย และจะมีกิจกรรมต่างๆนะครับตามวัด หรือว่าบ้านอบรมต่างๆรวมถึงการแบ่งปันสมณสารเหล่าดาโตซีนะครับจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้แบ่งปันถึงการดูแลรักษาสิ่งสร้างของพระเจ้า และ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและมีกิจกรรมปลูกป่าด้วยกันส่วนรายละเอียดนะครับพ่อก็จะไม่ขอพูดถึงในไม่ได้แบ่งปันใน ในภาคนี้นะครับก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบ มาแบ่งปันให้กับเรา ในภาคหลังๆนะครับภาคต่อๆไปนั่นเองซึ่งความเคลื่อนไหวของสังฆมณฑลที่พ่อจะนำมาเสนอมีอยู่สองกิจกรรมด้วยกันนะครับ กิจกรรมแรกที่เราได้ทำไปแล้วคือสัมมนาสงฆ์สังฆมณฑลเชียงใหม่ หลังจากที่มีการโยกย้ายพระสงฆ์ของสังฆมณฑลเชียงใหม่แล้วนะครับทางสังฆมณฑล ได้มีการจัดสัมมนาขึ้น ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นการจัดสัมมนาครั้งแรกของ สังฆมณฑลเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ ซึ่งการจัดสัมมนาครั้งนี้เราได้ใช้หัวข้อ ถุงหนังใหม่ สำหรับเหล้าองุ่นใหม่ เราได้จัดที่ศูนย์การเรียนรู้นักบุญฟรังซิสอาซีซีขุนยวม บรรยายเนื้อหาโดยคุณพ่อวีรศักดิ์ยนต์ศรีปณิธาน รวมถึง พูดคุยกันในเรื่องของหอพักหรือว่าศูนย์คาทอลิกต่างๆในเขตสี่ซึ่งเป็นเขตของจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วย ว่าอนาคตเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไป เพื่อให้เหมาะสมกับงานแพร่ธรรมและเศรษฐกิจของมิสซังครับ รวมถึงการพูดถึงการทำบัญชีวัด กองทุนสงฆ์กองทุนสุขภาพ เพื่อเราจะได้หาแนวทางปฏิบัติและมีมติร่วมกัน ในการที่จะขับเคลื่อนงานของมิสซังให้ดำเนินการต่อไปครับ ส่วนความเคลื่อนไหวที่สองนะครับที่พ่อจะนำมาแบ่งปันให้กับเราคือว่าที่ผ่านมาเรามีการ จัดงานฉลองนะครับวัดนูมเปาโลนาเกียนนะครับ ปีนี้ เราได้ทำการฉลองขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบ เวลา สิบนาฬิกานะครับพิธีบูชาขอบพระคุณโดยมีพระคุณเจ้าฟรานซิสเซเวียวีระอาภรณ์รัตน์เป็นประธานในพิธี วัดนบุญเปาโลนาเกียน ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านนาเกียนนะครับตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพี่น้องนะครับชนเผ่ากะเหรี่ยงพร่ง ซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่การเดินทางค่อนข้างลำบากมากเพราะมีภูเขาที่สูง และ ลาดชัน ยิ่งหน้าฝนการเดินทางก็ยิ่งลำบากนะครับมีพิธีเสกวัดหลังนี้ที่เราฉลองนะครับที่เราฉลองในวันนี้ ทำการเสกเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันสิบหก สมัยนั้นเป็นคุณพ่อธงชัยวิวัฒน์ชาวพันธ์นะครับเป็นเจ้าวาดและปัจจุบันนี้มีคุณพ่อสัตวัฒน์ใฝ่หาคุณธรรมเป็นเจ้าวาดนะครับ และในวันนี้เองนะครับมีสบุรุษที่มาร่วมพิธีฉลองวัดในวันนี้ มีจำนวนประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ คนเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้น การเฉลิมฉลองความเชื่อของคริสตชนที่ดีเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พ่อได้ มานำเสนอให้กับพวกเรานะครับก็ถ้าหากมิสซังของเรามีความเคลื่อนไหวอะไรอีกพ่อก็จะพยายามรวบรวมทยอย มานำเสนอให้กับพวกเรา ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้รับชมรับฟัง ขอพระเจ้าอวยพร เสริมกำลัง แล้วขอให้พวกเราทุกคนได้เป็นคริสตชนที่ดีและมีความสุขที่จะเป็นคริสตชน ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ให้รักพระสุดจิตจงชีพลง และมั่นคงรวมเป็นหนึ่งในพระพร